ส่วนตระกูลของสารัตสหายรักของนครานั้นก็ต้อนรับนคราเสมอเมื่อเขาได้รับเชิญจากสารัตให้ไปเที่ยวเล่นที่บ้านของเขาท่านสาติตและภรรยาคือรังสีมานั้นเป็นคนเจ้าระเบียบมีพิธีรีตองมากสมเป็นสกุลพราหมณ์ที่มีบริหารมากมีคนไปมาหาสู่ไม่หยุดหย่อนส่วนภาราตีบุตรีของท่านทั้งสองน้องของสารัตนั้นเป็นคนร่าเริงแจ่มใสแต่หยิ่งและชอบเอาแต่ใจตนเองเพราะมีบิดามารดาตามใจตั้งแต่ยังเล็กแม้ปัจจุบันจะโตขึ้นมากก็ยังตามใจอยู่เช่นนั้นไม่เปลี่ยนแปลงสองตระกูลคือสาติตและภูสะนะนั้นต่างรู้จักกันดีแต่ไม่ได้คุ้นเคยดั่งเพื่อนสนิท มิตรสหายทั้งสองตระกูลนี้ถือได้ว่าเป็นตระกูลใหญ่ของกรุงราชคฤห์นคราเป็นเพียงเด็กชาวนาที่ยากจนมีโอกาสมาอยู่ในสิ่งแวดล้อมใหม่ที่ผิดแปลกแตกต่างจากถิ่นที่อยู่เดิมเป็นอันมาก แม้ในสำนักธรรมนำพาเองก็แตกต่างเพราะในที่แห่งนี้นั้นสะอาดสวยงามและร่มรื่นไปทั่วนคราไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าการตัดสินใจเสี่ยงมายังที่แห่งนี้จะประสบกับสิ่งดีเช่นนี้ได้ระยะเวลาสามปีที่เขาไปมาหาสู่ทั้งสองตระกูลข้างต้นก่อให้เกิดความสนิทสนมเป็นกันเองกับตระกูลทั้งสองนี้เหมือนเป็นดั่งพี่น้องล่วงถึงปีที่สี่การศึกษาของเขาเบาลงมากมีเวลา มากยิ่งขึ้นแต่เวลาว่างเหล่านั้นอาจารย์บอกว่าเพื่อให้มีเวลาตรึกตรองในสิ่งที่เคยศึกษามาและเพื่อให้ใช้ความคิดหาเหตุผลตั้งข้อสังเกตสิ่งต่างๆที่ได้ประสบพบเห็นรวมความว่าให้ใช้ความคิดมากกว่าการใช้ความจำตลอดเวลาสามปีครึ่งเขาไม่ได้กลับบ้านเลยแต่ได้รับข่าวจากมารดาอยู่เสมอข่าวที่เขาดีใจมากอย่างหนึ่งก็คือการหายป่วยของมารดาเขาพี่สาวของเขาหรือพรพิมลได้เข้าพิธีแต่งงานไปแล้วกับชายหนุ่มคนหนึ่งในหมู่บ้านเดียวกันและได้ปลูกบ้านอยู่ใกล้กันกับบ้านเดิมของเขาด้วยบางครั้งนครานั่งคิดเป็นเวลานานๆเงียบอยู่เพียงคน ตรงมุมใดมุมหนึ่งของสำนักธรรมนำพาเขาคิดถึงตัวเองคิดถึงมารดาบิดาคิดถึงสาวิตรีและอีกมากมายเขาคิดถึงการดำเนินชีวิตอีกประมาณหนึ่งปีครึ่งเขาจะสำเร็จการศึกษาเมื่อสำเร็จเขาจะทำอะไรต่อเขาเรียนวิชาการปกครองเขาจะไปปกครองใครเขาจะกลับไปอยู่บ้านนาของเขาอย่างเดิมหรือเขาคิดไม่ออกว่าจะทำอย่างไรมีวิชาความรู้แต่หาดไร้ซึ่งโอกาสความรู้นั้นก็ไม่อาจใช้ประโยชน์ให้สมราคาเลย จากนั้นเขาก็ต้องตกใจสะดุ้งขึ้นมาเพราะมีเสียงมาจากเบื้องหลังว่า กำลังคิดสิ่งใดอยู่อีกหรือคะเขาจึงรีบลุกขึ้นแล้วหันไปทางเจ้าของเสียงนั้น ก่อนเอ่ยขึ้นมาว่ารัศมีหญิงสาวตอบรับคณครายิ้มให้ก่อนกล่าวว่ามีธุระอันใดหรือเชิญนั่งลงก่อนสิรัศมีตอบว่าไม่นั่งละค่ะเพราะจะต้องรีบกลับจากนั้นนครากล่าวว่าแล้วเธอมีธุระอะไรกับฉันหรือเปล่ารัศมีกล่าวว่าคุณพ่อให้มาตามคณครากล่าวว่า ตามผมงั้นหรือรัศมีตอบใช่ค่ะนคราทำท่าครุ่นคิดแล้วเอ่ยว่าแปลกนะในระยะเวลาสามปีกว่าๆที่ผ่านมาท่านไม่เคยให้ผู้ใดมาตามผมเลยน่าจะมีเรื่องสำคัญรัศมีกล่าวว่าคงจะเป็นเช่นนั้นค่ะไปกันเถิดค่ะเดี๋ยวก็คงทราบนคราพยักหน้าก่อนที่จะเดินตามรัศมีไปด้วยกัน ก่อนออกจากสำนักธรรมนำพาเขาได้เดินสวนทางกับสารัตเมื่อเห็นนคราเดินมากับรัศมีเขาไม่กล้าทักทายนคราจึงเดินผ่านเลยไปโดยไม่ได้เอ่ยคำใดเหมือนในคราวปกตินคราหันมาชวนรัศมีพูดคุยเล่นขึ้นมาว่านับวันยิ่งดูไปแล้วน้องรัศมีนี่ยิ่งดูสวยขึ้นนะรัศมียิ้มก่อนตอบว่า คงจะไม่สวยเท่ากับลูกสาวของท่านสาติตหรอกคณคราเดินเกือบจะสุดล้มก่อนเอ่ยขึ้นมาเบาๆว่าสวยกันทั้งคู่นั่นแหละสวยคนละแบบรัศมีหันกลับมามองหน้านคราก่อนเอ่ยว่ารัศมีสวยอย่างไรคะแล้วบุตรีท่านสาติตสวยแบบไหนคะนครามองกลับก่อนตอบว่ารัศมีนั้น เรียกว่าสวยแบบเรียบร้อยละเมียดละไมอ่อนช้อยเหมือนยอดหญ้าท่ามกลางสายลมหน้าทนุถนอมรัศมียิ้มก่อนกล่าวต่อว่าบุตรีท่านสาติตและคณคราไม่ตอบเขามองดูรัศมีด้วยสายตาที่แสดงความนิยมชมชอบอย่างจริงใจแล้วลอบคิดในใจว่ารัศมีเป็นผู้หญิงที่น่ารักจริงๆก่อนเอ่ยว่า ผมไม่เคยถูกใจใครเท่ารัศมีเลยรัศมีสงสัยจึงเอ่ยว่าทำไมล่ะคณครายิ้มก่อนตอบว่ารัศมีจะทำอะไรก็ถูกใจผมไปเสียทุกอย่างตลอดเวลาสามปีกว่าที่ผ่านมาไม่เคยเห็นข้อบกพร่องใดๆเลยรัศมีตอบกลับว่าอยู่ต่อไปอีกก็คงจะเห็นเองค่ะคุณพ่อเคยบอกกับรัศมีว่า คนเราเมื่อคบหากันสนิทสนมจริงๆก็จะมองเห็นข้อบกพร่องของอีกฝ่ายได้บ้างนครากล่าวตอบว่าแต่ผมเองกลับกันเองว่าถ้าจะให้สนิทสนมใกล้ชิดกับรัศมียิ่งขึ้นกลับแต่จะเห็นแต่ส่วนดีมากขึ้นต่างหากรัศมีได้ยินเช่นนั้นก็ส่งยิ้มให้เขาอย่างชื่นบานเมื่อสบตากันความรู้สึกอันมีความหมายลึกซึ้งก็บังเกิดในดวงตาอันงดงามของหญิงสาวนคราเอ่ยขึ้นว่า ผมน่าจะมาถึงกรุงราชคฤห์ให้รวดเร็วกว่านี้รัศมีหันมาถามว่าเพราะเหตุใดงั้นหรือคณคราถอนหายใจแต่ไม่ได้ตอบแสดงว่าภายในใจเขามีอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายออกมาได้ เขาเองไม่ อาจเอ่ยออกมาได้ว่าเขานั้นต้องรักษาคำพูดที่เคยให้ไว้แก่สาวิตรีบุตรีของรายช่างภาสกรที่บ้านเกิดของเขาบัดนี้เขายังเป็นโสดก็จริงแต่ก็เหมือนคนมีพันธะแล้วคำสัญญาที่ให้ไว้แก่สาวิตรีก่อนจากมาจะแว่วเข้ามาในโสตประสาทอยู่เสมอเขาจึงได้แต่นึกขึ้นในใจว่า ฉันจะไม่ยุ่งกับหญิงอื่นสาวิตรีไว้ใจฉันนะฉักจะไม่รักใครยิ่งกว่าเธอหลังจากที่ทั้งสองมาถึงบ้านของท่านภูสะนะท่านเจ้าของบ้านทั้งสองกำลังนั่งสนทนากันอยู่ด้านหน้าของบ้านเมื่อนคราไปถึงท่านทั้งสองก็ต้อนรับด้วยความยินดีท่านภูสะนะแจ้งว่าจะเดินทางไปยัง แคว้นปัญจาลเกี่ยวเนื่องมาจากการติดต่อค้าขายสินค้าจึงต้องการให้นคราร่วมเดินทางไปด้วยกันเพื่อชมภูมิประเทศได้เปิดหูเปิดตาเพิ่มพูนประสบการณ์ไปในตัวด้วยหากนคราไปด้วยกันได้ท่านนั้นย่อมยินดีมาก